ช้างวาดรูป โอ้ตัวสีแดงตัวเล็กสุดเลย ตัวสีแดงนี่ alert มาก อ๋อตัว สีเหลืองเป็นตัววาดนะส่วน ตัวสีแดงเนี่ยเป็นผู้ช่วย โอ้โหเป็น เป็นภาพศิลปะที่แบบว่า มนุษย์เข้าถึงไม่ได้นะเข้าถึงยาก โอ้ดูตัวนั้นเนี่ย เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย โอ้โห อ่านี่ครับก็ซื้อเสื้อมาจากช้างนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ใส่ถุงมาไหมครับพี่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวไปใส่ถุงให้ครับ
นะ นะ
เดี๋ยวไปใส่ถุงให้
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวที่เป็นเสื้อจากช้างนะครับ เป็นศิลปะจากช้างนะ นี่สีเขียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปไล่ดูครับจำไม่ได้ว่าเป็นช้างเบอร์อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นทริปช้างนะครับ เบอร์สองเบอร์สองเนี่ย ไปเลยระยะใกล้ระยะใกล้นะ นี่ อ้าว ให้ไปยัง ไม่ทันไม่ทันเอาอีกรอบคนบัง ตัวนั้นอีก เบอร์สองครับเบอร์สอง อ้าวหนึ่งสองสาม นั่นแหละอยู่อยู่ในถอดหน้ากากก็ได้อ่า ล็อกเว้ย นี่อ่า แทนมาถ่ายให้พี่บ้าง อ่า เอาเป๋าตังค์พี่มาดิ
ตัวใหญ่มากเออ
เบอร์สามก็ได้เบอร์สามก็ได้
เฮ้ยมึงจะเดินไปไหนเนี่ย ให้มึงวิ่งตัวสองลูก
อ่า อ่ามือลูก นี่นี่ศิลปะศิลปะจากช้าง โอ้นี่
ค่ะ
กินได้
เก็บบรรยากาศ ปางช้างนะครับ นี่ครับ ต้องต้องโดนแกล้งบ้างนะครับ
ตัวนี้ที่มันตบตบตบเนี่ย มีมี ถ่ายแล้วถ่ายรูปกัน
love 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 อ่า นะครับเบอร์สี่เนี่ยจะหลุดเข้ามาแล้วนะ นี่แปะอ่าแปะ แปะ หลบงวงระวังนั่น <laughs> โดนแล้ว <laughs> นี่ สวัสดีจ้าโอ้ยมีใส่หัวดุกดิกอมดุกดิกดุกดิก เอาใหม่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนล่ะ โอเคอยู่บนหัว เย้
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณทุกตัวเลยอ้าย ไปแล้วโอ้ย นี่ดีโอ้ได้ได้เสื้อมาใหม่ด้วยโอ้ชอบมากเลย เมื่อวานผมซื้อเสื้อศิลปะมาจากตัวนี้ครับเบอร์สิบสี่เนี่ยตอนนี้เสื้ออยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวเดี๋ยวครับคือเจ้าของผลงานศิลปะเสื้อตัวนี้นะครับเบอร์สิบสี่นะฮะ อันนี้ช้างอะไรครับ อันนี้คือพลายนิ้งหน่องนะครับพลายนิ้งหน่องนะจะเป็นเจ้าของศิลปะเสื้อจำผลงานได้หรือเปล่านะ นิ้งหน่องเนี่ย เดี๋ยว อ่า ขออีกที นิ้งหน่องนิ้งหน่องนิ้งหน่อง เบอร์สิบสี่ โอเคครับก็เราก็ได้มาเยี่ยมกับเจ้าของศิลปะอันยิ่งใหญ่เลยครับมันคือ จิตวิญญาณนะของน้องน้องนิ้งหน่อง โอเคไปละ ทิปนะครับเด็กให้ทิป พายนิ้งหน่อง ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณ นิ้งหน่องนิ้งหน่องนิ้งหน่อง นิ้งหน่องอยู่กับสาวมิตรทีนนะครับ นี่เป็นช้างศิลปะ คือ